คาแคร์นะครับก็รับทำความสะอาดรถยนต์ให้กับคุณนะครับ ทั้งตัวถังภายนอกแล้วก็อาจจะมีดูดฝุ่นภายในห้องโดยสารบ้างนะครับ หรือบางทีทำเก็บงานไม่เนียบเราก็ต้องมาทำกันเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่คาแคร์ไม่ทำให้และเราต้องทำเองนะครับ ก็คือการทำความสะอาดห้องเครื่อง ซึ่งส่วนนี้นะครับถ้าเป็นรถราคาต่ำกว่าล้านโดยมากแล้วจะไม่พ่นแลกเกอร์ไว้ให้นะครับ แต่ว่าผมก็ไปเห็นของรุ่นที่แพงกว่าเนี่ยเขามีการเคลือบแลกเกอร์ไว้ให้ ทีนี้พอไม่เคลือบแลกเกอร์ไว้ให้เนี่ยก็จะทำให้เวลาสิ่งสกปรกโดยเฉพาะรถสีขาวเนี่ยจะเปื้อนได้ง่ายนะครับพอดีคลิปนี้เกิดจากการขัดตรงนี้ได้สักพักแล้วก็มันนึกขึ้นได้ว่าอัดคลิปบอกดีกว่านะครับว่าทำยังไงก็เลยมีความแตกต่างของส่วนที่ทำมาแล้วกับส่วนที่ยังไม่ทำฝั่งนี้คือทำความสะอาดมาแล้วแต่ก็ยังทำไม่หมดนะครับ ก็ตรงนี้ยังสกปรกอยู่ ส่วนตรงนี้ก็ทำแล้วนะครับปีหนึ่งอาจจะทำสักทีนึงก็ได้ครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับรถหรอกครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่อาจจะเนียบหรืออาจจะมองว่ามันสกปรกลูกตาก็ทำมันไปก็ถ้าว่างก็ทำไปเถอะครับ อันนี้ก็ผมซื้อน้ำมันสนมาขวดละ38 บาทนะครับ แล้วก็มาชุบกับผ้า ที่เอาไว้เช็ดนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการขัดแบบนี้ คือมันจะมีเสียงแบบดังแสกๆๆๆแบบนี้ เพราะว่าตรงส่วนนี้มันไม่ได้เป็นผิวลื่น มันเป็นผิวสากนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้พ่นแลกเกอร์อย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดก็จะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วต้องออกแรงกันนิดนึงนะครับ แต่ทำเสร็จเนี่ยก็จะได้ห้องเครื่องที่สะอาดอย่างกับรถใหม่มาแบบนี้นะ ตรงส่วนของหัวน็อตหรือส่วนที่เขาลงจระบีไว้ อันนี้เราไม่ต้องไปขัดมันนะครับ เพราะว่าเขาลงไว้เพื่อไม่ให้เกิดสนิมนะครับ ส่วนอื่นๆก็ขัดได้ อันนี้ผมชี้ให้ดูนะครับ ฝั่งซ้ายคือจะขัดง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในมุมที่มือเราสามารถประกบได้นะครับ ทีนี้เวลาเช็ดนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งถ้าผ้าหลุดมือแล้วเล็บเผลอไปขูดเนี่ยสีที่มันไม่พ่นแลกเกอร์มันจะไม่ได้ทนนะมันอาจจะทำให้ขูดสีอย่างที่เห็นได้อ่ะภาพรวมนี่คือทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ